นางแบบของเราในคลิปนี้ได้ร่วมกิจกรรมการประกวดมิสรีไซเคิลเนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นที่สนใจของนักเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นเวทีที่ทำให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คลิปนี้ครูเลยจะให้ความรู้เกี่ยวกับการรีไซเคิลกันค่ะ การแปรรูปของใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ หรือกระบวนการที่เรียกว่ารีไซเคิลคือการนำเอาของเสียที่ผ่านการใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ที่อาจเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ได้ ของใช้แล้วจากภาคอุตสาหกรรมนำกลับมาใช้ใหม่ ได้แก่ กระดาษ แก้ว กระจก อลูมิเนียม และพลาสติก การรีไซเคิลเป็นหนึ่งในวิธีการลดขยะ ลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงาน และลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลก ไม่ให้ถูกนำมาใช้สิ้นเปลืองมากเกินไปด้วยนะคะ นับได้ว่าการรีไซเคิลทำให้โลกมีจำนวนขยะลดน้อยลง